เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง The Green One นั่นเองครับ ก็ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปประวัติของตัวเองนั่นเองนะครับ ฟังไม่ผิดนั่นเองนะ โอเคนะต่อไปก็ให้เจ้าของช่องนะครับ มาเล่าประวัติของตัวผมเองนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ในเมื่อเราให้ The Green One แนะนำตัวแล้วนะ วันนี้ผมจะมาสรุปประวัติของ The Green One นะครับสติ๊กแมนของช่องผมนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าขอบอกแล้วกันนะครับว่า The Green One มันไม่ใช่ตัวละครของ Desert One หรือว่า Alan Baker นะครับ มันไม่ใช่ทั้งสองช่องนั่นแหละ แล้วก็ช่องอื่นๆด้วยนะครับ มันมาจากช่องผมเองเนี่ยแหละ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ The Green One นั้นปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่มีชื่อว่า The Green One vs Villa Bot ซึ่งเขานั้นปรากฏตัวออกมาเพื่อที่จะเขานั้นปรากฏตัวออกมาเพราะว่าเขากำลังเดินเล่นอยู่ในคอมของเขา ซึ่งอยู่ดีๆนั้นวิลล่าบอทก็มาจากไหนก็ไม่รู้ และก็ตามภาพที่เห็นวิลล่าบอทโดนต่อยกระเด็นแถมยังโดนยิงเลเซอร์อีกต่างหาก ซึ่งก็พูดตามตรงนะครับว่าแน่นอนนะครับ ว่าเป็นสติ๊กแมนที่หัวอย่างเงี้ยมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมไม่แปลกเนาะกินวิลล่าบอทได้ขนาดนั้นคงไม่ธรรมดาแล้วแหละครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะเห็นชื่อเขาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเขาจัดการวิลล่าบอทได้เนี่ย แสดงว่าเขาอาจจะมีพลังเท่ากับ The Chosen One ก็ได้นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าถ้าใครอยากฟังประวัติของ The Chosen One ก็แนะนำให้ไปฟังนะครับผมก็ขอให้แนะนำมาฟังประวัติของช่องนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะไปอ่านประวัติของ The Chosen One ในวิกิ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวมากครับ เอาเป็นว่าไปฟังเขาเล่าเอาเองแล้วกัน เพราะว่าผมจะไม่ขอเล่านะครับ โอเค มาเข้าเรื่องของเราต่อกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย The Green One จะแสดงพลังออกมาให้เราไม่ได้เห็นอะไรเยอะมากหรอกครับ แต่อาจจะมีแบบต่อยต่อยวิลล่าบอดยิงเลเซอร์ หรือว่าใช้ไฟในการลอยเหมือน Chosen One แต่ก็แหละนะ อย่างนั้นแหละ โอเคนะครับ ไปดูกันต่อในอีกตอนหนึ่งที่เขาโผล่มา ซึ่งอีกตอนหนึ่งที่เขาโผล่มานั่นก็คือตอน The Keeper vs with The Chosen One เอ้ยไม่ใช่ The Green One The Green One ได้ออกมาเพื่อที่จะไม่ใช่นะครับเขาออกมาอีกครั้งหนึ่งในตอนที่มา vs กันนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า The Green One ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าไอ้นี่ว่า The Keeper มันก็เนาะก็แนะนำให้ฟังช่องนั้นอีกรอบหนึ่งนั่นแหละ คือ The Keeper นะครับ เอาจริงนะครับ คือ The Keeper มันจัดการคนสร้างมันก็ยังได้ครับ นั่นแหละ โอเคนะครับ แล้วก็อีกตอนหนึ่งที่ The Green One ได้โผล่ออกมานะครับ นั่นก็คือตอน The Green One ไม่ใช่ The Chosen One นั่นเองครับ ก็คือผมจะบอกคุณประมาณว่า The Green One ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Adobe Flash Animation หรือว่าตระกูลของ Chosen One นั่นแหละ ประมาณนั้น มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยครับ แค่พลังความสามารถมันคล้ายกันเฉยๆกับรูปร่างที่ ถ้าคุณไม่เคยดูเนี่ย รับรองนะครับว่าแยกไม่ออกแน่นอนนะครับ ต้องดูจากชื่อบนหัวเอาครับ ซึ่งชื่อมันอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ชื่อ มันอาจจะมีแค่ The กับ มันอาจจะมีแค่ ตรงนี้กับตรงนี้ที่จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า The Green One จะมีชื่อที่สั้นกว่า ซึ่ง The Green One นั้นชื่อของเขาก็ความหมายสั้นมากครับ ก็คือสีเขียว ส่วน The Chosen One ก็คือน่ะผู้ถูกเลือกแหละ โอเคนะครับ ต่อเลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่ The Green One โดนสร้างขึ้นมาในช่องของผมเนี่ย ง่ายๆเลยครับ ก็คือไอ้พวกรถถังของผมที่ผมสร้างออกมาเนี่ย มันแบบผมมองว่าถ้าเกิดจะต้องเอาไป vs กับอนิเมะเนี่ย รับรองนะครับว่าโดนคนดูด่าแน่นอนครับว่ารถถังมันมีความคล่องตัวที่ไม่เท่ามนุษย์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถูกของคนดูนั่นแหละครับ ก็คือถึงแม้เขาจะไม่ได้เม้นเนี่ย แต่ผมก็สัมผัสได้เลยนะครับว่า คนดูเนี่ยจะเม้นอย่างนั้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันดับแรกครับ รถถังมันมีความคล่องตัวก็คือมันช้า ก็คือมันเคลื่อนที่ได้ช้านั่นแหละง่ายๆ และด้วยความที่มันเคลื่อนที่ได้ช้าเนี่ย มันเลยค่อนข้างจะแพ้ทางตัวละครในอนิเมะหลาย ๆ ตัวมากนะ ซึ่งต่อให้สู้ได้เนี่ย แต่ผมว่าก็กินเวลาไปครึ่งชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย The Green One เลยโดนสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอามา vs ตัวละครในอนิเมะซึ่งไม่ได้โดนสร้างมาให้เป็น Animation vs Minecraft Animation vs Animator หรืออะไรอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะอะไร The Green One เนี่ยมันก็นะ โอเคนะครับ ต่อไปก็ไปต่อไปนะครับ ก็คือ The Green One นั้นขอพูดตามตรงนะครับว่าเขาไม่ได้โดนสร้างมาจากคอมนะครับ แต่เขาโดนสร้างมาจากแอปตัดต่อนะครับ ซึ่งผมขอพูดเลยนะครับว่าการวาดเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถสร้างสติ๊กแมนตัวหนึ่งขึ้นมาได้ง่ายๆ ก็ไม่แปลกใจอะสติ๊กแมนวาดง่ายสุดแล้วครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็คือด้านความเร็วแล้วก็ด้านไม่ใช่ก็ด้านความเร็ว ไปดูด้านความสามารถของ The Chosen One กันเลยดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ The Green One เนี่ยคือผมชอบพูดบิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยThe Green One นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อได้ในอนาคตนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมจะเปลี่ยนชื่อดีไหมนะ โอเค ไปเริ่มกันที่ด้านพลังของเขาเลยดีกว่านะครับ ก็ด้านพลังของเขาเนี่ยก็จะ เอาเป็นว่านะครับ ผมจะไม่ขอ พูดอะไรมากก็แล้วกัน เพราะด้านพลังเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอเขียนไว้ข้างๆ ให้ทุกคนดูเอาเองแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นประวัติของ The Green One นะครับ นี่คือความสามารถต่างๆของเขานะครับ ที่ผมได้เขียนไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมจะขอค้างไว้ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมอ่านสักพักหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็คือพอมองอย่างเงี้ย The Green One อาจจะดูเหมือนเก่งใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ก็คือ The Green One เนี่ย คืออาจจะเคยต่อสู้บ้างนะครับ แต่ก็คือเราจะได้เห็นเขาสู้เพียงแค่ครั้งเดียวนั่นก็คือตอนสู้กับวิลล่าบอทนะครับ ส่วน The Keeper เอย The Dark Lord เอยเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นเขาสู้นะครับ เพราะอะไร อันดับแรกครับ The Keeper มันอยู่ที่เมืองของสติ๊กแมนนะเพราะหรือว่าอยู่อีกโลกหนึ่งเลยก็ยังพูดได้นะครับ ก็คือ The Green One นั้นมันไม่สามารถที่จะไปแบบนอกสถานที่ที่มันอยู่ได้ นั่นหมายความว่ามันไปนอกสถานที่เหมือนคนอื่นไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ จบไปกับด้านความสามารถของ The Green One แล้วนะครับ ต่อไปก็คือต่อความสามารถต่อไปของ The Green One นั่นก็คือมันไม่ถูกลบใช่ ทุกคนอาจจะเห็นในหัวข้อนี้ไปแล้วนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าผมขอพูดไว้อย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็คือ รูปร่างของ The Green One จะต่างจากสติ๊กแมนปกติทั่วไปใช่ไหมล่ะสติ๊กแมนปกติมันจะไม่มีรูที่หัวใช่ไหมล่ะ เว้นแต่จะเป็นตระกูล Adobe Flash Animation ที่อารันสร้างนั่นแหละ หรือไม่ก็ The Desert One ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอพูดนะครับว่า มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็เนาะว่าไอ้คนสร้างถ้ามันสร้าง The Green One ยังไงมันก็อย่างนั้นเลยครับ แต่สงสัยไหมครับว่า The Green One สูงเท่าไหร่ ด้วยความที่ภาพมันเป็น 2D นะครับ ทุกคนเลยประมูลความสูงของเขาได้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรเลยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าไปดูความสูงของเขากันเลยดีกว่าครับ ความสูงของ The Green One ก็ประมาณสัก8ฟุตครึ่ง <laughs> ประมาณสัก8ฟุตครึ่งอะไรประมาณเนี้ย คือเขาไม่ได้สูงแบบขนาดนี้นะเอาจริงๆคือพูดง่ายก็คือมันเป็นสติ๊กแมนแบบ 2D ก็คือมันส่วนสูงเตี้ยกว่าคนจริงๆอยู่แล้วเลยครับ แต่ก็อย่าว่าผมแล้วกันนะ แต่เอาเป็นว่าผมจะไม่ขอเอาไปเทียบกับตัวละครจาก Alan Wake ก็แล้วกันนะ ถ้าคุณไม่ได้ขอนะ โอ้ แล้วก็ถ้าดูคลิปนี้เสร็จเมื่อไหร่ กดไลค์แล้วก็กดไลค์กับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับประวัติของ The Green One นะครับ